แวะกินข้าวกันที่ ไซน้อย ตอนนี้เนี่ย ข้าวเช้า ตอนนี้ก็เวลา แปดโมงห้าสิบแปด เก้าโมงกันแหละ <laughs> ที่เดิมก็ได้ ร้านเดิมไหมล่ะ ร้านเดิมอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวกินข้าวเช้ากัน ไปหลังจากกินข้าวเช้าที่ไซยาอุกน้อยเสร็จเราก็จะ เดินทางต่อ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็จะยาวเลย ถึง ถึงไหนเบียร์ เติมน้ำมันที่ทองผาภูมิแล้วก็จะยาวถึง ปิล็อกเลย เออ เดินทางกันต่อ
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a
อยู่นะ เลี้ยวซ้าย เอ่อ ฝั่งขวาก่อนก็ได้ ไปอีกหน่อยนึงก็ได้ปะ ไปอีกหน่อยนึงก็ได้ ปิล็อกอีกสามสิบสี่กิโลเมตร ไปเราก็จะถึงที่หมายแล้ว หลังจากนี้ก็จะเป็นทางคดเคี้ยวเลี้ยวงอ <laughs> อีกสามสิบกิโลเมตรถึงบ้านอีต่อง
เท่าที่เราขับรถขึ้นมา ถนนก็สร้างเสร็จไปแล้วก็ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ บางจุดที่สร้างถนนใหม่ก็ยังไม่มีที่กั้น ก็ขับรถระวังระวังกันด้วยนะครับ
ระวังระวังนะ ระวังลื่นนะ เบียร์ไม่ได้เบียร์ต้องไปอ่ะ ฝนตกถนนลื่น อ้าวเหรอ จุด พัก ส่วนมากก็เป็นถนนที่เขาทำเสร็จก็จะเสร็จหมดแล้วนะ เดี๋ยวเขาแวะพักก่อน มีจุดพักข้างบน จุดพักมีห้องน้ำด้วยนะ ไป หลังจากที่จอดพักเรียบร้อยเราก็จะเดินทางกันต่อไปที่ปิล็อกเลยใช่ไหมเบียร์ ไป ยาวเลยคันนี้ถึงที่พักเลยอีกประมาณ ห้ากิโล ไปเราก็มาถึงบ้านอีต่องแล้ว
ขับเลยที่พักก็ต้องย้อนกลับขึ้นมาใหม่ครับมัวแต่ขับไม่ได้ดูป้ายเลย หลังจากที่มาถึงที่พักเราก็ขนของออกมานะครับ แล้วก็มากางเต็นท์ก่อนที่จะออกไปเที่ยวเรามาถึงที่พักก็ประมาณเที่ยง เกือบบ่ายโมงนะฮะ ลานกางเต็นท์ที่เรามาพักวันนี้ก็ชื่อว่าปิล็อคแคมป์วิวนะครับซึ่งเราก็ได้โทรมาจองล่วงหน้าไว้แล้ว
ก็เดี๋ยวกางเต็นท์เสร็จแล้วก็จะไปหากินข้าวที่ ข้างในหมู่บ้าน
หลังจากที่กางเต็นท์เสร็จเราก็ออกไปหาอะไรกินข้างในหมู่บ้านครับ ซึ่งจากที่พักกับหมู่บ้านก็ไม่ได้ห่างกันมากครับ จะเดินไปก็ได้นะครับแต่ว่า <laughs> เรา พอกินเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไป เนินช้างศึกเนินเสาธง ก็เลยขี่รถไปดีกว่า
ไปเดิน แล้วแกจะจอดตรงไหน มีรถ
แวบ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดจอดมอไซค์นะครับ อื้อหือ
เสียงเป็นไร
เสียงเป็นอะไรอย่างนั้นเลย
ไป
เอ๊ะหมูกระทะไหม นั่นนะ
ฝนตกเลย
นี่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 
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวที่ ตลาดนะคะ
โอ้อันนี้จะเป็น โอ้โห ป้ายแขวน สุขภาพดีนะ
พี่เลี้ยง
มีกาแฟสด เค้ก
แล้วเราจะกินอะไรดี
ผมไม่รู้
ฮะ
ยังไม่รู้เดินดู อยู่นี่เขาต้องกินอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่นี่เขากินอะไรกัน
ไม่รู้ ไม่รู้เลย
อยู่นี่เขากินหมูกระทะไหม
หมูกระทะเหรอ
เออ
ตอนเย็นเนี่ยนะ
เอ้ยหรือจะรอมืดแล้วค่อยมากิน อันนี้ก็กินแบบ
ก็ได้ก็ได้อยู่นะ
เบาๆไปก่อน อันนี้เป็นของฝากนะ
เตียงระวังรถชน
เอ้า รถรถซิ่ง
หมดแล้วนี่ข้างในข้างบนมี
มันมี เออ มันมีของที่มาแล้วต้องได้กินนะ เขาเรียกว่ายำ ยำถั่ว เคยได้ยินไหม ฮะ
อยู่ทางเข้า
เรา
บอกอยู่
เหรอ เนี่ยเก็บภาพบรรยากาศ เดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยว จะไปไหนกันต่อ
ไม่ไม่ได้ขาย ไปเร็วทุกคนเราจะพากันไปดูเหมือง
น่าจะเป็นอุปกรณ์บดแร่แหละทำไมเขาไม่มีป้ายเทศกาลนั้น
นี่จะเป็นเครื่องรถไถคูโบต้าสมัยก่อน <laughs> มั่วเลยดูอันนี้อะไรเนี่ย
อืม
อันนี้โทรเลขเหรอะ ไม่น่าใช่
เฮ้ย อุ๊ย อะไรอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่มีป้ายอะไรบอกเลย อุปกรณ์สมัยก่อนนะ
ไม่รู้อะไรจริง
มีเครื่องยิงขีปนาวุธ
ไปเรื่อยเบียร์ก็พูด
ใช่ อุ้ย ต้นไม้แดงๆนั่นต้นอะไรแต่จัง เครื่องอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ก็แบบสมัยก่อน
เออนั่นแหละใช้ในเหมืองนั่นแหละแร่วัดใช่แร่จริงวะ
เออ แร่ควอตซ์ก้อนนี้หนักประมาณ ยี่สิบสอง ตัน เป็นสายแร่ควอตซ์ แทรกเข้ามาในหินแกรนิต
ใช่
น่าจะเกี่ยวข้องกับการเกิดแร่ดีบุก บริเวณเทือกเขาตะนาวศรี ตำบลปิล็อก นี่แหละ มันจะเป็นสายแร่เหรอ แหพี่แห เอาแหมา
ไม่ต้องเอาแห
ปลาครับ ปลาในนี้นี่ตัวผู้ทั้งหมดนะ
มัน ทำไมอ่ะ
ปลาครับ
อืม
แล้วทัวร์แล้วทัวร์ก็มาจอด
อืมจอด ไม่พูดอะไร
พูดอะไรไม่มีสาระ เฮ้ยอันนั้น
หาสาระไม่ได้เลย
อันนั้นปลานอนหรือปลาตายวะเนี่ย
ปลาว่ายน้ำ
โอ้ ใสจัด ได้ยินเสียงจักจั่น เลไลร้องกันระงมเลย
หลังจากที่เราเดินชมเหมืองกันเรียบร้อย แล้วก็จะ เดินทางขึ้นไปชมที่เนินเสาธง แต่ก่อนจะไปเนินเสาธงเราจะไปตรงที่ช่องทางมิตรภาพก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไง
ช่องทาง ช่องทางมิตรภาพ
ว้าว
เขตประเทศไทย
ช่องทางนี้พี่รู้เปล่าเขาทำมาเพื่ออะไร
ว้าว ว้าว ทุกคน
เย็นมากเลย
ช่องลมเลยอ่ะ
เนี่ยเขาเรียกช่องเย็น
ฝั่งนั้นคือ
พม่า
พม่า
ว้าว ว้าว
ตรงนั้นคืออะไรอ่ะทำไม
อันนี้เราอยู่ที่
เราอยู่
พม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตรงไหนคะ
ตรงนี้ครับ ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยคือพม่าแล้ว
มันไม่ได้ผ่านทางนี้เลย อ๋อที่ท่าเรือทวายเนี่ยนะที่เส้นไอ้เส้นที่มันออกไป
ตอนนี้เราอยู่ที่พม่า ตอนนี้เราจะกลับไทยแล้วนะครับไป
ไปค่ะ ไกลไหมคะ
ก็เดินไปประมาณสาม
สาม
สิบเมตร
เอ๊ะขึ้นเนินนั้นเนินอะไรนะ
ถึงไหม
ถึงยังคะ
ไปกลับไทยกันเถอะ
กลับ ย้อนแสง
ใช่ คือแบบเสก โอ้ยอยากถ่ายเหรอ
อะไร
ถ่ายเหรอ
ถ่ายไหมถ่ายไหม
อ๋ออยากถ่าย
โถ
เอามือถือ
ไปเราไปเราไปเราไปให้เขาถ่าย
ไม่เอามือถือ เอาอยากถ่าย
เอาไปถ่ายเนี่ยมาถึงแล้ว
ไปถ่ายสิ
เดี๋ยวเอ็นเดินออกเนี่ยไป
เดี๋ยวไปถ่ายไหม
เบียร์ไปถ่าย เบียร์ไปถ่าย
ไปถ่ายที่ไหม
ก็เบียร์ก็ไปถือกล้อง
เอามามา
มีคนงอนนะคะทุกคน
ร้องไห้แล้วน่ะตาแดงเลย
พี่สาวเรางอน
เฮ
พี่สาว้เรางอน
ย
มาไม่ได้ถ่ายรูปโดนแกล้ง
เดี๋ยวมือถือด้วย
ดอกสีม่วง
เอาละครับ ตอนนี้ เรากำลังขึ้นเนินเสาธงนะครับผม เมื่อกี้พ้นเขตห้ามถ่ายมาแล้ว ตอนนี้ถ่ายทำได้นะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วง สุลบเนาะ เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายฝั่งของพม่า
อ๋อแต่ก่อนถ่ายได้ปะ
อะไรนะ
แต่ก่อนก็ถ่ายไม่ได้ปะ
ไม่รู้อะ แต่พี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 ่ที่เขาเป็น ชาวบ้านอยู่ที่เขาเตือนมานะฮะ แต่ด้านบนนี้ถ่ายได้หมดเลย นะครับผม โอเค ถึงสักที เราจะไม่พยายามแผนกล้องไปที่ ป้อมของ ทหารพม่าเนาะ โอเค โอ้ เนิน เสาธง เฮ้ย เรามาดูป้อมพม่าแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปดูป้อมไทยต่อ
ผ่านมาแล้ว
ไม่เห็นวิวอะไรเลย อ๋อเห็นอยู่
ตรงค่ะ เนินเสาธง
ใช่ครับ
เสาธงจริงๆครับ
เนินเสาธง
ส่วนตรงนี้ก็ตามสภาพการใช้งาน
นี่นะ อ้าวมันก็วิวเดิมนี่ <laughs> รีวิวเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป
ได้ยินเสียงห่านไหม
เนินช้าง ศึกกันต่อเนาะ
ได้ยินเสียงห่านปะ
น่าจะใช่นะพี่
อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเนินช้างศึก โอ้ยโอ้ย ทางก็จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ทางขึ้นเนินช้างศึกก็จะ เลี้ยวซ้ายก่อนเข้าหมู่บ้านปิล็อกอะ ประมาณ ห้าร้อยเมตรมั้ง อันนี้ จากการเดาๆ เนินช้างศึก ไปดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างบน โอ้ยมีหมอกด้วย
โอ้ยไปเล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 ย เบียร์ได้ไหมอ่ะ ค่อยๆไปก็ได้นะเบียร์ เออเออเออ นั่นแหละ โอ้ย โอ้ย
ไปไปต่อ มีน่าจะมีสองหลุมเขาบอก ว้าว
เฮ้ยดูทางด้วย
พอเราเดินขึ้นมาจากข้างล่างก็จะเป็นฐานปฏิบัติการช้างศึก เดี๋ยวขึ้นไปดูว่าเนินช้างศึก มันเป็นยังไง อันนี้ก็น่าจะเป็นบังเกอร์ หลุมบังเกอร์ ซึ่งตอนนี้ก็มองไม่เห็นบรรยากาศข้างล่าง <laughs> หมอก หมอกเต็มหมดเลย นี่ก็จะเป็นเนินช้างศึก คือเราไม่เห็นอะไรแล้ว เราขึ้นมาแล้วมันหมอกเยอะเกินไป ซึ่งข้างล่างก็
ไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นอะไรเลย เป็นหมอกทั้งหมดเลย อยู่ข้างล่าง ไม่เห็นอะไรเลย ไป ขึ้นมาดูแล้วมองไม่เห็นอะไร เราก็จะกลับลงไปที่เต็นท์เราดีกว่า ไป เดี๋ยวกลับลงไปที่พักกัน แล้วเจอกันตอนเย็นครับ ตลาด อะไรกิน
พี่น้องได้ ถ่ายอยู่ใช่ไหมตอน
ไป
ถ่ายแต่ถ่ายไกลอ่ะกลัว
โอ้มันฟ่งอ่ะ เฮ้ยสะพาน สะพานไม้อ่ะ
นี่ไงสะพานไม้เบียร์
เออ เออ สะพานไม้เหมืองแร่
สะพานเหมืองแร่
เฮ้ยเธอดูตรงนี้สวยจังไฟ
ข้างบนนี่มันคืออะไร
โรงแรมอะ ร้านอาหาร น่าพักจังเลย เธออะไรดองๆหรือเปล่า กินไหมยำถั่ว
นี่ก็เวลา ห้าโมงห้าสิบสี่แล้วเดี๋ยวหา ร้านข้าวกินก่อน ตอนนี้คือหมอกหนามาก
ไปเดินหาร้านข้าว
ไปเดี๋ยวหาเดินร้านข้าวก่อน
ร้านข้าวอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อไหนว่าแอนว่าแอนจะกิน ที่มันอยู่ข้างบนไง
นี่ไงหมูกระทะ ใช่ปะ
แต่กินชั้นบนนะ
อากาศเย็นดีมากเลย
น่าขึ้น
วันนี้ จริงๆก็เย็นทั้งวันแหละ
เต็ม
หลังจากที่เราเดินหา ว่าจะกินอะไรเย็นนี้สรุปคือ กินหมูกระทะครับ
เออก็ออกมามากินข้างนอกนะ จริงๆถ้าฝนตกแล้วก็ย้ายย้ายเข้าไปแต่ต้องช่วยเขายกย้ายเข้าไป
อากาศ
โอเคพี่เขาให้ ให้มากินข้างนอกได้
มานั่งตรงนี้ไหม
อ่า โต๊ะริมก็ได้ไปโต๊ะริมสุดเลย
โต๊ะริมอีกแล้ว
ใช่
ขอเพลงโต๊ะริม
ตกไหมพี่
ไม่
น่าตกไหมวันนี้
ผมชอบอันนั้นนะ
<laughs>
โคตรสวย
โอเคนั่งเลย รีบกินดีกว่า
ผมน่าจะวิ่งก่อนที่พี่จะวิ่งมาหาผม
โอเคเดี๋ยวเขาสั่งหมูกระทะก่อนครับ
ถ้ามันตก
วันนี้เราได้กินหมูกระทะชมวิว
เราหมูกระทะ
ไม่ต้องบังก็ได้
ไฟมัน
ไม่มันเป็นแก๊สอะไร
ไฟมันโป้ ปีโป้
ลมมันก็ปิด
กินหมดนี่เราก็น่าจะอิ่ม
ที่มัน
อืม
อร่อย
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืม คนนี้กินไม่หยุดเลยครับ กินตั้งแต่มาถึงเลยครับ เรียบร้อย กินอิ่มเรียบร้อย กลับ อร่อยอยู่นะ อร่อยแหละ เยี่ยม
อร่อย
อร่อย
แนะนำเลยฮะ
แนะนำ หลังจากกินหมูทะเสร็จ ลงมาจากหน้าร้าน ก็มาสั่งโรตีกินได้นะครับ ช่วงตอนเย็นคนจะเยอะกว่าตอนกลางวันนะ เพราะว่า <laughs> คนออกมาหาอะไรกินกัน ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้
อยากให้ตกนะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้ว แล้วก็ฝนก็ตกด้วย เดี๋ยวก็เดินกลับที่พักแล้ว ฝนตก ไป ไปเจอกันที่เต็นท์ครับ บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็กลับมาถึงเต็นท์แล้วอาบน้ำเรียบร้อย ตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มสิบหกนาที ก็เดี๋ยวไม่มีอะไรทำแล้ว ก็จะนอนแล้วครับ วันนี้ก็ฝันดีครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็เวลาแปดโมงแล้ว ยังไม่มีแดด แล้วก็ไม่มีหมอก เมื่อคืนฝนตก เกือบทั้งคืน อากาศเย็นดีมากครับ ก็นี่เดี๋ยว เราจะกินข้าวแล้วก็ค่อยมาเก็บเต็นท์กลับกันนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอต้มกาแฟก่อน
เดินทางกลับกันแล้วนะครับ ทริปปิล็อก สองวันหนึ่งคืน ที่ปิล็อคแคมป์วิว